สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ พบอีกกันอีกเช่นเคยนะครับ การดื่มกาแฟยามเช้า เติมความสดชื่นก่อนไปทำงานครับเพื่อนๆ กับแสงแดดอันสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆ สวยงามเลยแสงแดด สวยดีนะครับผมว่าแสงแดด แต่ไม่รู้ว่าการถ่ายแบบนี้จะเป็นการย้อนแสงหรือเปล่านะครับ ชมเสียงจากธรรมชาตินะครับเพื่อนๆเสียงธรรมชาติ ยิ่งชอบนะเสียงเนี่ย <laughs> เนี่ยสวยดีนะผมว่านะ แสงแดด ยามเช้านะครับสวยๆ เสียงนกเสียงกาธรรมชาติช่วงเช้านะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นตะกร้าที่พ่อทำไว้นะครับ บรรยากาศหน้าบ้านนะครับเพื่อนๆ ไปทางไหนก็เจอแต่แสงแดด <laughs> แสงแดดจากธรรมชาติสวยๆนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ AI สวยด้วยกับผมหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่ผมก็ชอบครับ อะไรที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติ เสียงนกเสียงกาพวกนี้นะครับ ฝนตกเช้ามีแดดออกนะครับเพื่อนๆ แสงแดดยามเช้าวันใหม่ อาจจะกลายเป็นคลิปที่เสียไปเลยก็ได้นะครับแบบนี้ <laughs> ดูทำบรรยากาศ ธรรมชาติหน้าบ้านนะครับเพื่อนๆ กับแสงแดดสวยๆยามเช้าครับ ให้กำลังใจกันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ เรื่องร้ายๆที่ผ่านเข้ามา มันจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเวลาผ่านไป สู้ๆครับ